เอยี่ไหนครับตาูที่ก่อนดููกรมันดบียโคดรมากเลยแล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยอุ้ยมันขยับต่าบา ตัวอะไราดูตามันดี<ม>ตามันเป็นสีเหลืองแล้วก็มีเกล็ดน้ำเงินน้ำเงิน้วยตัวอะไรเมนมแต่เนีนี้ไม่อยากกินอุ้มหนีมันเลยอย่ามันไม่อร่อย ของกจมแล้วเดี๋ยวให้แกเนยวกินก่อนแล้วกันแกันราก็จะอีกเมใช่ไหมกินก่อนค่ะคนเก่งเรากดูกินก่อนเป็นเงไงครับกีมเขาจับเวลานะ้ว ถือหน่อยเร็วถือหน่อยเร็วยกถือหน่อยอันนี้ช่วยแกะมรดกกลางอเลยมากินไหมอาเมานิช่วยมรดกกลางเลยไม่มีเบิร์นไฟเหรอเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกนี่น้ำไหลแต่ทำไมตอนที่หลังมันแกะสวยจังทำไมตอนแรกแกะสวย กับไก่หมูหนึบทอดกับยทอีกแต่ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นเขาแช้ของญี่ปุ่นอ่อามันเป็นส้มส้เหมือนมันอ่ะหมมัน,มน ้ำจิ้มให้เราแล้วเหรออุวยดูดีมากิุณบัดกูบขอบคุณค่ะ ลยังเถ้าไปตรงแอร์มันจะไม่ได้งเกินจค่เห็นไหมว่าขกเป่าเลยนะม่ม่ไม่อยู่ตรงแอร่อันนี้ก็เป่าเลยเป่าแบบนี้แหละเอามาจุดเอาเป๋าจ้าเอจะ Happy Birthday ค่ะมคค่ะแก่ไม่ติดเรื่อง